รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม ช่วงทัวร์ทำกิน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชัยภูมินะครับ อยู่ที่เทพประสิทธิ์วิวนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูไก่ที่เลี้ยงอีกเป็นแสนเป็นล้านตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสองตัวสัตว์ประหลาดไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปตามมันก่อน เพราะมันทำอะไรล่าช้ามาก ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เออเจ๊ โอ้โหมาไงเจ๊ อะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ทำไมต้องเจอต้องมาเจอเลย
ปากเจออะไรนิ้วเจ๊
โอ้เหรอ
ทำเป็นปากเจอ
โอ้ยทำไมรุนแรงอย่างนี้สุวรรณ
เจ๊เป็นเจ๊ไม่รู้สุวรรณเป็นผลธนสุนทร
เป็นอะไรผลธนสุนทร
ใจอ่อนไง ฝันหายแล้ว
มุกอย่างนี้ยังเอามา
แล้วมาเลอะชั่วโมงนี้
โอ้
อันไหนได้ก็เอาไหนไม่ได้ตัดออกเจ๊
ผลธนสุนทร
ว่าไงเจ๊ว่าไงว่าไง
นี่วันนี้เจมาหาเนี่ยเจมีข่าวดีมาก
ว่า ข่าวดีอะไรจ้า
โอ้ยอ้าวบอสเขาบอกจะพาเราสองคนไปเที่ยวบุรีรัมย์
ว้าไปกินลำเหรอ
ไอ้คนนี่ไม่ใช่หมูจะไปกินลำอะไรเราไปจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ คนไม่ใช่ อ๋อไปจังหวัดบุรีรัมย์
เขาบอกจะพาไปดูฟาร์มไก่
โอ้
ที่เขาเลี้ยงไก่ประมาณ 3-4 แสนตัวถึงเกือบล้านตัวเลย
เฮ้ยเราเคยไปแต่เป็นหมื่นหมื่นตัวนี้เป็นแสนเลยเหรอ
โอ้โหนี่เยอะมากเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเลี้ยงยังไง
เอาไปดิ
อ้าวไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไปตอนนี้เดินไปไม่ทันแน่สุวรรณ
ทำไมอ่ะ
เอ้าเขาบอสเขารีบจะไปอ่ะ
เอาบอสอยู่ที่นู่นแล้ว
ไม่ใช่เขาอยู่รอเราอยู่
รอเราอยู่
ไปหาบอสก่อนนี่ไปแบบไวๆเลยสุวรรณพาเจ๊หายตัวไปแบบ
เฮ้ย แวบเดียวก็พอ
โอ้คนมันเคย
โอ้ย
ฮะพาเจ๊หายตัวไปแวบมันจะได้ไวไง
เอาได้
แต่เจ๊ทำยังไง
เกาะหลังเกาะหลัง
เจ๊ไม่ใช่ปิงนะ
ไม่ใช่เกาะหลังแล้วมันจะติดกัน
ฮะ อ๋อเกาะไปงี้นะนึกว่าเป็นปิง
ใจ ไปเลยไม่ใช่กระดาษไป
ไป
แป๊บ
โอ้ไอ้สองตัวนี้มันวุ่นวายจริงๆเลยมันช้าช้าเหลือเกินก็กวน
ทำไมเนี่ย
จะไปอยู่ทำไมเล่า
ทำไมโดนอะไรมาเนี่ย
กระสุวรรณจะหลบทำไมเนี่ย
เอาไม่ได้หรอกตกใจ
ตกใจอะไรไม่หลบมันก็เต็มเลยเนี่ย
โอ้ยโดนใครโดนใคร
โดนเนี่ยเต็มคาราเบลเลยดูดิเนี่ย
คาราเบลคาราเบลอะใครโดนใครโดนใครโดนหมัดใคร
ก็โดนฉันสิ
โดนหมัดใคร
โดนน่ะโอ้โหเห็นยังหมัดไว
แล้วไม่รู้เหรอบอสก็เป็นโรคเดียวกับเราอะ
จมูกด้างหักหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่หักหรอกสวยเหมือนเดิม
สวยอะไรอ่ะเลือดออกปะเนี่ยเลือดออกปะเนี่ย
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกซึมๆหน่อยๆบอส
โอ้ เหรอไม่ออกแหมไม่ซึม
บอสไม่รู้
บอสต่อยทำไมเนี่ย
โอ้โหกับบางคนขี้ตกใจง่าย
โอ้ยก็ไม่รู้เหรอ
ทำไม
บอสก็เป็นโรคเดียวกับผมดิ
โรคอะไร
ผลธนสุนทรไง
โอ้ยคุณจะกล้าเล่นอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยเล่นไปเถอะข้าวเวลาได้นิดหน่อย
หมัดแค่นี้หมัดหนักเกินโอ้ย เจ็บก็เจ็บ
นี่แค่หมัดนะ
บอส
มันยังไม่เห็นเห็บเลยนะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมัดหมา บอสยังจะเขาเบิกค่าพยาบาลทั้ง30,000นะคะ
โอ้โหโอ๊ยโอ๊ยโดนต่อยเหมือนกันเนี่ย
แหมวัดพูดกันไม่ได้ เอาบอสจะไปพาไปไหนนะคะ
บุรีรัมย์
อ๋อไปกินลำ
เฮ้ยมุกเถอะมุกผม
เขายืมก่อนไม่ได้เหรอ
เอาไปแล้วไปแล้ว
ไปค่ะไปค่ะ น่ารัก
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟาร์มไก่เนื้อของคุณชาตินะครับตอนนี้มาถึงแล้วครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเลี้ยงไก่นะครับแล้ว
แต่เราดูที่อะไรชาติฟาร์ม
ชาติฟาร์ม
นี่ก็ชาติเหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ชาติเหมือนกันครับ
ชาติอะไรคะ
ชาติอะไรชาติอะไรนะ
ชาติชั่ว
โอ้
เออ
ยตกลงว่าฉันหรือว่าตัวเอง
พอๆกันแหละ
พอๆกันพอๆกันอย่าวุ่นวายเดี๋ยวมาถามพี่ชาติดีกว่า
งั้นแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับพี่ชาติสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่านี้เดี๋ยวผมขอถามหน่อยว่า
สวัสดีค่ะ
ไก่เนี่ยมันมีวิธีการเลี้ยงแบบ ยังไงมั่งผมเคยเลี้ยงเป็ดมาแต่ไก่ไม่รู้ว่า
มันแตกต่างกันยังไงโอ
มันแตกต่างกันยังไงเราไม่รู้ไงเราอยากมาศึกษาเรื่องไก่มั้ง
้
เอาให้คุณหมอ
ครับ ก็คือไก่นี่นะครับ ของเรานี่ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณสัก300,000ตัวนะครับ
ฮะ
โอ
โอ้300,000 ตัว
้
อุ้ยตายตายออกเก็บบอลจะแตก300,000ตัว
300,000 ตัว ครับ
300,000ตัว
โอ้โห
300,000ตัวก็ หลักๆก็จะอยู่ในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศเกือบทั้งหมดนะครับ
โอ้
โอ
อยู่ที่นี่ห้มดเลย
ครับทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหแล้วดูแลยังไงครับเนี่ย
ครับ
300,000ตัวบอส
เขามีวิชาการอย่างนี้เราไม่เคยประสบการณ์เดี๋ยวฟังเขาเล่าก่อนสิ
ครับ
โอ้โห
อย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวายเอา
มันเป็นยังไงคะ
ของเราก็จะมี
ฟังเขาเล่า
หมอนะครับก็คือจะเป็นพวกสัตวบาลนะครับประจำบริษัทนะครับก็จะมาคอยดูแลให้เรานะครับ
โอ้โ
อ๋
มาดูเช็ค
ห
อ
อุณหภูมิดูอาหารดูสุขภาพสัตว์ของทุกวันนะครับก็จะหมุนเวียนกัน
ว่า โอ
อ๋
้
ไล่ดูแต่ละฟาร์ม
อนี่หมอคนนี้หมอมือขวาเขาใช่ไหมครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะคุณพี่
ชื่อชาติครับ
โอ้เอ้า
อ๋อชื่อชาติเขาชื่อเดียวกัน
ชื่อชาตินี่ก็เจ้าของฟาร์มมาดิ
เจ้าของฟาร์ม
โอ
อ๋อ้
เจ้าของฟาร์มครับ
หุ้นส่วน
อ๋อคือทำร่วมกัน
ครับ
ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไอ้เนี่ยไอ้ผมเคยเลี้ยงเป็ดมาใช่ป่ะทีนี้ว่าไอ้เราแอร์เงี้ยเป็ดมันห่างกันไม่กี่วันการ
ค่ะ
ครับ
โตทีนี้เราอยากรู้เรื่องไก่
ไก่มันจะโตไวหรือโตช้ากว่า
แล้วคือเลี้ยงเล้าแอร์เนี่ยเขาว่าค่าไฟแพง
โอ้โหนี่ต้องอยู่แอร์ด้วยเหรอคะ
แล้วทำไมเขาถึงเลี้ยงเล้าแอร์กัน
อุ้ยตายตายกันนะ
หรือว่าความคุ้มในประโยชน์ยังไงต้องถามพี่ชาติดีกว่า
โอ้หนูนั่นนอนพัดลมไก่นอนแอร์
เดี๋ยวให้พี่ชาติเขาบอกดีกว่า
มันเลี้ยงยังไงคะ
ว่าความคุ้มมันแตกต่างกันยังไง
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อทูลครับผม
อ๋อชื่อโทนอ๋อ
อ๋อพี่ทูล
ครับชื่อทูล
คุณพี่ชาติ
ครับ
ธรรมชาติ
เป็นหมอประจำฟาร์มครับ
อ๋อ
อ๋อ
คนดูแล
อ๋อนี่เป็นคนพี่ทูลเป็นคนดูแล
ครับ ครับ
ก็คืออยากจะรู้ว่า อย่างที่บอสถามอะครับ
มันแตกต่างกันยังไง
เอามาแตกต่างกันยังไงการเลี้ยงไก่กับเลี้ยงเป็ดเนี่ยอีไหนมันจะค่าใช้จ่ายจะสูง
ความคุ้มค่า
คุ้มค่า
เพราะไอเราก็สงสัยว่าทำไม คนเลี้ยงเล้าแอร์เสียค่าไฟแพง
โอ้โห
แล้วทำไมเขาใช้แอร์ทำไม
แล้วเปิดทั้งวันทั้งคืน
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงกี่เดือนครับเปิดวันเงี้ย
อยู่ประมาณ50วันครับ
50วันเปิดไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลยครับ
โอ้โห
แล้วมันคุ้มแตกต่างกันยังไงครับอยากจะรู้
ก็คือในส่วนของถ้าเป็นเป็ดก็คือส่วนใหญ่จะเปิดเป็นเล้าเปิดหรือว่าเลี้ยงปล่อยอิสระ
อ๋อใช่ใช่ใช่เลี้ยงแบบทุ่งก็ได้
ในส่วนของเป็ดนี้จะเลี้ยงจะอายุจะนานกว่า จะอายุจะนานกว่าถ้าเป็นเป็ดเนื้อถ้าอันนี้ก็ประมาณสัก70วัน70วันครับแต่ในส่วนของไก่เนื้อเราเนี่ยก็จะเลี้ยงไม่เกิน50วัน
อ๋อ
50วัน
50วันครับไม่เกิน50วันแต่ เราจะเริ่มจับตอนช่วงอายุ25วันก็เราเริ่มจับได้แล้ว
โอ้ยตาย25วันนี่ จับได้แล้วเหรอคะ
จับได้แล้ว
ไม่ใช่อย่างนี้เราเลี้ยงเราเปิดไม่ดีกว่าเหรอมันประหยัดแอร์ไม่ต้องเสียค่าแอร์
มันมีผลกันยังไง เลี้ยงอยู่ในห้องแอร์กับเลี้ยงแบบปล่อยเปิดอย่างเงี้ย
ถ้าปล่อยเปิดเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือ1การสูญเสียค่อนข้างจะเยอะ
เพราะว่า มันร้อน
อากาศมันร้อนครับอากาศมันร้อนสองเรื่องของโรคระบาด
โอ้ไม่แพงนะโรคระบาด
ครับ ใช่ครับโรคระบาด
คนละอย่างคนละอย่าง
แล้วทีนี้เราอยากจะรู้เรื่องต้นทุนนั่ง
ครับ
ต้นทุนแบบไหนคุ้มไม่คุ้มกว่า
ถ้าต้นทุนถ้า เรื่องของการคุ้มจะเป็นห้องแอร์จะคุ้มกว่า
โอ้อ้าวทำไมคุ้มกว่าเพราะเสียค่าไฟเดือนต้องเยอะแยะ
ค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ
เราเปิดไม่ต้องเสียค่าแอร์ทำไมคุ้มกว่าได้ไงเดี๋ยวให้พี่ชาติบอกเอ้พี่ทูลบอก
อายุการเลี้ยงสั้นลง
อ๋อ
อายุการเลี้ยงสั้นลง
แล้วการสูญเสียน้อยกว่า
การสูญเสียน้อยกว่า
โอ้
ครับแล้วก็ไก่ก็จะ
ที่ใครที่สนใจเลี้ยงไก่ จะเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่ยังไงต้องดูแลยังไง
ครับในส่วนของถ้าอยากจะเลี้ยงไก่เนื้อนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมหมอทูลนะครับก็เบอร์ 0805454551 นะครับก็จะรับลูกเดาอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็จะรับเฉพาะในส่วนของอำเภอ ลำปลายมาศ
อยู่แถว
ชุมพวง
อ๋อใกล้ๆ
ใกล้ๆครับบริเวณใกล้ๆของจังหวัด บุรีรัมย์กับทางนครราชสีมา
เฮฮานานาสาระ
โอ้ยคุณน้องจ๋าวันนี้เอาให้สวยเลยจ้าเลิศเลอ perfect เลยนะ
อุ้ยได้ครับคุณพี่หนูจัดให้เลยค่ะ
เอาไอ้เซ็กซี่เต็มคาราเบลเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
โอ้ย คุณน้องจ๊ะ ถามหน่อยถึงบ้านคุณน้องอ่ะเขาชอบเลี้ยงสัตว์อะไรอ่ะ
อ๋อ บ้านหนูเหรอคะ
จ้า
อ๋อตอนนี้หนูเลี้ยงหมาแก่ด้วยตัวนึงค่ะ
หมาเลี้ยงหมาแก่ด้วยเหรอ โอ้ยพี่ก็ชอบเลี้ยงจ้า
โอ้เลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงนกเลี้ยงกางูเหลือมไปเรื่อยๆจ้า
คุณพี่ขา
จ้า
คุณพี่จะเปิดสวนสัตว์เหรอคะ
ไม่ได้เปิดสวนสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นจ้าเล็กๆจ้า
และอีกอย่างนะคะ
จ้า
สิ่งที่หนูชอบมากเลยน่ะ ชอบพวก นกสวยๆ
โอ้โห
ปลาสวยๆน่ารักน่ารักอะค่ะ
แล้ววันนั้นพี่เดินกับแฟนคุณน้อง แฟนคุณน้องบอกพี่ว่าน้องชอบแรดไม่ใช่เหรอคะ ตาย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  ไม่ช่วยเลย
สมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดจังหวัดนครปฐมเราจำหน่ายเป็ดสดไก่สดเครื่องในจัดส่งทั่วประเทศและก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูสาขาใหม่สาขาเดียวในจังหวัดนครปฐมตรงข้ามวัดวังเย็นเยื้องแมคโครมานิดเดียวเราไม่ได้ขายแค่เป็ดไก่เรายังมีรายการทีวีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 นถึง 3 โมงเย็นเราจะพาทัวร์สร้างตัวสร้างอาชีพและจะสนุกสนานกับทีมงานตลกโจ๊กเกอร์วาไรตี้ยังมีศิลปินตลกสลับสับเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขสนุกสนานในรายการอีกมากมายทางททบ 5 และดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์เรารับจัดโชว์ศิลปินนักร้องดาราตลกลิเกแดนเซอร์มีเงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรมาคุยกับเราได้รับรองท่านจะไม่ผิดหวัง